เรียน ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนท่านรองผู้บังคับการ และผู้ครบเกษียณอายุราชการ รวมทั้งข้าราชการตำรวจทุกท่านนะคะ ด้วยตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนได้จัดงานแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการเป็นประจำทุกปีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความขอบคุณ ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่มาจนครบเกษียณอายุราชการ อีกทั้งเป็นการประกาศเกียรติคุณแก่ผู้เกษียณอายุราชการทุกๆท่านที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความเสียสละทุ่มเท และใช้ความรู้ความสามารถในการทำงานจนบรรลุผลสำเร็จอันก่อเกิดประโยชน์แก่ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน คุณงามความดีทั้งหลายที่ทุกๆท่านได้กระทำไว้ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติหน้าที่ราชการ จะยังคงอยู่ในความทรงจำตลอดไป งานแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปีพุทธศักราช 2567 มีผู้ครบเกษียณอายุราชการจำนวน 36 นายข้าราชการตำรวจเข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลจำนวน 8 นายและพนักงานสถานที่จำนวน 1 นายรวมทั้งสิ้น 45 นาย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ได้กล่าวเปิดงานพร้อมทั้งมอบประกาศเกียรติคุณและของที่ระลึกแก่ผู้เกษียณอายุราชการตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองผู้บังคับการ ผู้กำกับการ พี่ข้าราชการตำรวจที่ครบเกษียณอายุราชการ คุณหมอวัชระที่ปรึกษากตตร ข้าราชการตำรวจในสังกัดทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติที่รัก กระผมมีความยินดีและเป็นเกียรติ เป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศเกียรติคุณข้าราชการตำรวจ ที่ครบเกษียณอายุราชการประจำปี 2567 ของตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนในวันนี้ ในนามของข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ผมขอขอบคุณ พี่ข้าราชการตำรวจทุกท่านที่รับราชการมาเป็นระยะเวลายาวนาน ได้ครองตนครองคนครองงานตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชามอบหมาย โดยมุ่งมั่นตระหนักถึงการให้บริการประชาชน และใช้ประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ และในโอกาสที่จะต้องจากกัน ด้วยเหตุเพราะการเกษียณอายุราชการในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านพักผ่อน และอยู่กับครอบครัวอันอบอุ่น อย่างมีความสุข ท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจังหวัดลำพูนและบุญบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรด ดลบันดาลประทานพร ให้พี่ๆและข้าราชการ ทั้งหลายและครอบครัวที่จะเกษียณอายุราชการประสบความสำเร็จบรรลุผลตามที่ตั้งใจไว้ในทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขอกล่าวเปิดพิธีมอบประกาศเกียรติคุณข้าราชการตำรวจที่ครบเกษียณอายุราชการประจำปี 2567 ณ บัดนี้ครับ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วย หลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย